HARDWAREHOUSE เปิดสาขาใหม่สาขาปลวกแดงวันที่ 5 เดือน 10 โปรแรงเกินคุ้ม ห้ามพลาดต้องมา ลดแรงทุกแผนก เครื่องมือวัสดุ ฮาร์ดแวร์โรงงานของใช้ของช่างนับล้านล้านชิ้น ถูกจริงต้องมาวันที่ 5 เดือน 10 โปรแรงอีกเพียบ สินค้าราคา 9 บาทมาก่อนได้ก่อน สินค้า choc price 3 วันเท่านั้น และทุกต้นชั่วโมงยังมีสินค้าราคา 1 บาท ให้พี่น้องชาวปลวกแดงได้เลือกกัน คุ้มจริงสุดๆ ของแจกของแถมกิจกรรมมากมาย ดนตรีแดนเซอร์มาเพียบพริตตี้มากมาย สนุกสุดมันกันแน่นอนครับ ยิ่งสายมูนะครับ ยิ่งห้ามพลาดเรามีมังกรมงคลนะฮะ ในงานวันที่ 5 เดือน 10 ที่จะถึงนี้ที่สาขาปลวกแดงมากันเยอะๆนะครับ ด้วยดีไซน์ทรงอาคารของเราออกแบบเป็นสไตล์มังกร ทุกๆ ครั้งที่ท่านมาใช้บริการที่ HARDWAREHOUSE ท่านจะเหมือนได้ลอดใต้ท้องมังกรทำให้ท่านได้รับความเฮงความปังในทุกๆวันที่มาใช้บริการนั่นเองครับ วันที่ 5 เดือน 10 นะครับ ห้ามพลาดต้องมานะครับ HARDWAREHOUSE สาขาปลวกแดงเราเปิดอย่างยิ่งใหญ่และก็อลังการนะครับ ใกล้สี่แยกมาบเตยใกล้โรงเรียนอรวินนะครับ มากันเยอะๆนะครับ รับรองว่ามันและก็สนุกอย่างแน่นอนครับ ห้ามพลาด HARDWAREHOUSE เปิดสาขาใหม่ ศูนย์เครื่องมือช่างอุตสาหกรรมระดับมืออาชีพ ในราคาช่างทุกชิ้นทุกวัน อันดับหนึ่งของประเทศไทย ฉลองเปิดสาขาใหม่ สาขาปลวกแดง สี่แยกมาบเตยใกล้โรงเรียนอรวิน วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ โปรแรงห้ามพลาด ต้องมาท้าพิสูจน์